หลังจากที่นักเรียนกลุ่มหนึ่งได้โพสต์คลิปอาหารกลางวันในถาดหลุมที่มีเพียงไข่ต้มหนึ่งฟองกับน้ำพริกและข้าวเปล่าทั้งที่ทางโรงเรียนได้รับเงินสนับสนุนค่าอาหารมื้อละ30 บาทหรือวันละ90 บาทต่ออาหาร3มื้อตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ผู้อำนวยการคนดังกล่าวเข้ามารับหน้าที่นักเรียนทั้งโรงเรียนก็ต้องกินอาหารแบบอดๆอยากๆไม่เพียงพอต่อคุณภาพชีวิตแทนที่เด็กในโรงเรียนได้รับอาหารอย่างครบถ้วนเฉพาะวันที่มีผู้ใหญ่เดินทางมาตรวจเยี่ยมนั่นแหละครับนักเรียนที่ถูกครูแจ้งความดำเนินคดีมีจำนวนทั้งหมด20 คนโดยครูซึ่งมีตำแหน่งเป็นผอ.โรงเรียนระบุว่าภาพที่โพสต์ไม่ใช่ภาพในโรงเรียนเป็นการเอาภาพจากที่อื่นมาทำให้โรงเรียนเสียหายยิ่งไปกว่านั้นก็คือเมื่อเด็กๆได้ร้องเรียนไปยังเพจดังเพื่อขอความช่วยเหลือจนนำไปสู่การขุดคุยข้อเท็จจริงจนได้หลักฐานเป็นเอกสารรายการอาหารในแต่ละวันก็ระบุว่ารายการอาหารมื้อเที่ยงวันที่มีการโพสต์คลิปเป็นเมนูประกอบด้วยข้าวเปล่าไข่ต้ม1ฟองและน้ำพริกตาแดงเท่าหัวนิ้วมือเท่านั้นหลักฐานดังกล่าวขัดแย้งกับคำให้การของนางสินีนาถผู้อำนวยการที่อ้างว่าสิ่งที่นักเรียนโพสต์ไม่เป็นความจริงทำให้โรงเรียนได้รับความเสียหายฝ่าดงTEENคิดว่าผู้มีวิชาชีพครูควรตระหนักไว้ด้วยจิตวิญญาณว่าการกระทำใดๆที่ทำผิดไปจากจริยธรรมความเป็นครูที่สอบไปในทางทุจริตและประพฤติมิชอบไม่มีวันจะรอดพ้นไปจากการรู้เห็นของสังคมและกรรมจะตามทันในที่สุดดังเช่นการกระทำของผอ.คนนี้ติดตามข่าวสารการทุจริตเรื่องนี้ต่อได้ที่